ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่านนะครับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็มีงานมาฝาก ท่านผู้ชมอีกหนึ่งคันนะครับก็เป็น Toyota Altis นะครับก็โดน ชนทางด้านท้าย นะครับความเสียหายก็จะมีกันชนท้ายนะครับทุกคนกันชนท้าย โครงกันชนนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าโครงกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นแผงท้ายนะครับ แล้วก็แมกกาไลท์ครอบคานฝาปิดท้ายนะครับ ส่วน ในส่วนของแผงท้ายก็จะเคาะเอานะครับไม่ได้เปลี่ยน อะไรเปลี่ยนก็จะมีโครงตัวนี้นะครับแล้วก็ กันชนท้ายไฟท้าย ซ้ายขวานะครับ แล้วก็หลุมยางอะไหล่ก็โดนนิดนึงนะครับ หลุมยางอะไหล่ก็เดี๋ยวเคาะเอานะครับ ก็ ในส่วนของฝาปิดท้ายนะครับ ฝาปิดท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ มีคิ้วฝาท้ายตัวนี้นะครับ คิ้วฝาท้าย แล้วก็ไฟท้าย ไฟทับทิมท้ายสองข้างนะครับเปลี่ยนใหม่ คันนี้ก็ไม่ หนักมากนะครับทุกคนเป็นงานซ่อมนะครับ เป็นงานซ่อมรายการทำสีก็จะมี บังโคลนหลังซ้ายขวานะครับ ฝาปิดท้ายแล้วก็กันชนท้ายบวกแผงท้าย นะครับบังโคลนก็จะมีบุบอยู่ นิดนึงนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้อ้าออกนะครับเพราะว่าโดนกระแทกเข้าไปนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ข้างใน ไม้ยังเอาออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำการดึงแผงท้ายออกมานะครับ ดึงแผงท้ายออกมา เพื่อที่จะเอายางอะไหล่ด้านในออกนะครับน่าจะ ยางอะไหล่น่าจะติดอยู่ออกไม่ได้นะครับต้องเอาแผ่นตัวนี้ออกก่อน พลาสติกตัวนี้เสียหายนะครับเสีย ก็ประมาณนี้นะครับในกรฝากระโปรง กรฝากระโปรงก็ ไม่น่าเสียนะครับแต่มีรอยอยู่นิดนึงนะครับ เป็นงานซ่อมนะครับวันนี้ก็นำงานซ่อมมาฝากทุกคน ก็มารายงานให้ทุกคนดูว่า คันนี้มีซ่อมอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ งานหนักนะครับนี่คันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนเพราะว่ารออะไรอยู่ นะครับเบื้องต้นผมก็ได้ทำการเลาะนะครับ เลาะแล้วก็ดึงในส่วนที่มันเสียหายออกเรียบร้อยนะครับตอนนี้อะไรก็มาเป็นบางส่วนบางชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูอะไหล่ก่อนนะครับอะไหล่ก็จะมีบังโคลนนะครับนี่ บังโคลนหลังซ้ายนะครับแล้วก็ซับในบังโคลนหลังตัวนี้นะครับ อันนี้ซับในบังโคลนหลัง แล้วก็ อะไหล่ช่วงล่างนะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ช่วงล่างนะครับอะไหล่ช่วงล่างก็มาเรียบร้อย แต่ยังไม่ครบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นซับในอีกตัวหนึ่งนะครับ ซับในที่อยู่ บริเวณนี้นะครับที่อยู่บริเวณนี้นี่ ซับในที่อยู่บริเวณนี้ก็ ตอนนี้ผมเลาะออกแล้วก็จะทำการไล่ดึงนะครับ ไล่ดึง คัสซีนะครับคัสซีหลังเพราะว่าคัสซีหลังหักนะครับ นี่ ไล่ดึงคัสซีหลังออก ไล่ดึงคัสซีหลังออกเรียบร้อยก็จะทำการประกอบซับใน ซุ้มล้อนะครับทุกคนซับในซุ้มล้อแล้วก็ พอใส่ซับในเสร็จก็จะใส่บังโคลนหลังรองประตูนะครับรองประตูรองฝาท้ายรองไฟ นะครับคันนี้ก็ นานแล้วนะครับก็ต้องสั่งอะไรก็จอดนานนิดนึงนะครับเผื่ออะไรจะมานะครับเบื้องต้นก็จะ ความคืบหน้าก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้ช่างศักดิ์ก็ได้ดึงไปรอบนึงแล้วนะครับก็ปรับประตูได้เข้าที่แล้วนะครับก็ ประตูสองฝั่งก็เริ่ม เข้าที่นะครับก็ เดี๋ยวประตูฝั่งนี้เปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้ช่างศักดิ์ก็ทำการ ดึงแล้วก็ปรับแต่งไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ ฝั่งนี้ ถ้าประตูมาใหม่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับไม่เสียทรง นะครับก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับสำหรับ ฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองประตูแล้วก็ปรับแต่งร่องนิดนึงนะครับแต่ต้องทำฝั่งนี้ให้ ต้องลองฝั่งนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับทุกคน ผมต้องลองฝั่งนี้ให้มันเสร็จก่อนพอฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยประตูเข้าอะไรเข้าไฟท้ายฝาท้ายเข้าก็จะทำการไล่ออกเชื่อมนะครับโดยใช้ตู้ CO2 ตัวนี้นะครับ ทำการเชื่อม พอเชื่อมเสร็จก็จะ ไล่เก็บรายละเอียดรอบคันนะครับดูร่อง ดูรอยบุบนะครับดูร่องดูรอยบุบรอบๆคันนะครับแล้วก็ ค่อยมาทำในส่วนของด้านหน้านะครับ ค่อยมาทำในส่วนของด้านหน้าอีกทีนึง ด้านหน้านี้ แผงหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่แผงหน้าก็ เอานะครับเพราะว่าความเสียหายไม่เยอะนะครับนิดเดียว นะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มารายงาน ความคืบหน้าแล้วก็มีงานซ่อมมาฝาก FC 1 คันนะครับ ก็เป็น Toyota Altis นะครับแล้วก็รายงานความคืบหน้าของ Toyota Camry ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับว่า งานซ่อมถึงไหน มีอะไรเปลี่ยนตัวไหนบ้างยังไงนะครับเผื่อท่านผู้ชมสงสัย นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมถูกใจ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง ช่างศักดิ์ ชาแนล ด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายนะครับถ้า FC ท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอะไร ในงานซ่อมตัวถังรถยนต์ก็คอมเมนต์ เข้ามาถามช่างศักดิ์ได้นะครับก็ปรึกษากันได้นะครับ ปรึกษากันได้คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ